สวัสดีนะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ในเกมอีกแล้ว คือวันนี้ผมมีของรีวิว ไม่ใช่บนหัวนะ คือบนหัวผมสั่งมาใส่เล่นกับหลานนะครับ มันมีหูด้วยนะ น่ารักไหมล่ะเอ้ย คือวันนี้ที่อยากจะรีวิวก็คือผมสั่งไอ้เจ้านี่มาครับ มันคือ Model รถของเล่นนะครับ ก็คือไอ้ Model อันเนี้ยที่มันน่าสนใจก็คือปกติแล้ว Model รถอ่ะมันจะเป็น Model ที่ซื้อมาก็คือแบบถ่ายเล่นได้แค่นั้นใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยที่มันน่าสนใจสำหรับผมอ่ะถ้าทุกคนเห็น ตรงนี้เดี๋ยวรีวิว ก็คือในกล่องนะครับจะมีชิ้นส่วนไอ้พวกอย่างเงี้ยก็คือไอ้ชิ้นส่วนพวกเนี้ยเราสามารถมาแต่งลงในรถของเราได้เว้ยคือมันเจ๋งมากตรงนั้นแหละผมก็เลยต้องรีวิวซะหน่อยราคาผมจำไม่ได้ว่ามัน200กว่าบาทอ่ะคือมันไม่แพงครับผมซื้อมาจาก Shopee นะครับพอแกะรถออกมานะครับในกล่องรีวิวในกล่องรถก็จะมีล้อนะครับแล้วก็เป็นพวกชิ้นส่วนของแต่งพวกเครื่องยนต์แล้วก็เป็น part ฝากระโปรงเนาะจริงๆมันก็สวยดีหมายถึงว่ามันก็ทำกล่องมาแพ็กเกจดีนะครับในราคาแบบ200อะทุกคน200กว่าบาทอะแล้วแพ็กเกจแบบเนี้ยแล้วกูดู Model แล้วก็มีของแต่งด้วยนะอันนี้นะครับแกะแล้วพอแกะฝาพลาสติกออกมาเนี่ยก็จะได้รถออกมาอ่ะ ไอตรงเนี้ยนะครับอยากให้ดูตรงนี้หน่อยเนี่ยตรงเนี้ยไอชิ้นส่วนที่มันถอดและเปลี่ยนได้เนี่ยมันจะมีช่องว่างเล็กน้อยคือมันจะมีช่องว่างเยอะกว่าส่วนอื่นนะครับ ก็ต้องทำใจเนาะเปิดประตูได้เหมือนจะเปิดฝาท้ายไม่ได้ครับส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็คือข้างในฝากระโปรงณเริ่มต้นนะครับเนี่ยมันไม่มีเครื่องยนต์อยู่ในนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยว่างเลยนะครับก็คือเราต้องเอาเครื่องยนต์มาประกอบใส่ในนี้เนาะเริ่มจากเอาโอเคมาเดี๋ยวผมจะลอง โอ้ไออย่างชิ้นส่วนด้านหลังอย่างเงี้ยแค่แงะออกก็ได้แล้วเนาะฝากระโปรงดึงออกได้เลยนะครับแล้วก็ชิ้นหน้าก็แงะออกได้เลยนะครับแต่ว่าเฮ้ยทุกคนผมว่างานละเอียดว่ะไอชิ้นส่วน part หน้านะครับเขาอะทำละเอียดมากนะครับอันนี้คือชิ้นส่วน part หน้าเห็นป่ะกระจังหน้าเขาแยกเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับคือไอกระจังหน้าที่เป็นแบบสีดำอะที่เป็นคำว่า Mustang เนี่ยครับเนี่ยเขาแยกเป็นชิ้นนะแล้วก็เนี่ยนะมันเป็นอีกชิ้นหนึ่งเลยนะไฟหน้าก็คือตอนถอดเนี่ยมันหลุดง่ายๆเลยนะครับแนะนำว่าตอนถอดเนี่ยให้ถอดระวังดีๆเนาะเพราะว่าระวังมันชิ้นส่วนมันหายนะครับทีเนี้ยไฟหน้ามันใส่ยังไงวะช่างแม่งไปก่อนแล้วกันไฟหน้าสปอยเลอร์ก็ถอดได้นะครับถอดหมวกดีกว่าไม่ไหวแล้วร้อนคือหลังจากที่ผมพิจารณาแล้วเนี่ยก็คือตอนเนี้ยผมถอดมันได้ขนาดนี้แหละ ก็คือถอดล้อถอดเครื่องนะครับไม่ดิถอดฝากระโปรงถอดด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้มันก็ต้องถอดเนาะอย่างต่อไปเราจะเริ่มประกอบรถกันอย่างแรกนะครับนี่นะครับสิ่งที่รถยนต์ขาดไปไม่ได้ก็คือ Engine เราจะเอา Engine อันนี้นะครับใส่เข้าไปที่ Model คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่าผมชอบ Model แบบนี้เพราะว่า Model แบบนี้มันดีกว่าให้เรามานั่งถ่ายหรือวางโชว์คือมันให้เราได้ประกอบได้ ได้จับได้เล่นกับมันอะเล็กๆน้อยๆอะก็ยังดีแล้วมันก็สามารถ add on เปลี่ยนเอง วันนี้เราเบื่อรถแต่งเบื่อใส่ part แต่งเราไปใส่ล้อเดิมอะไรเงี้ยก็ได้ ผมมองว่ามันดีอะอย่างมารถที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเป็นหม้อน้ำนะครับระบบระบายความร้อน เวลาใส่ลงไปนะครับ ก็คือมันจะมีด้านหนึ่งที่เป็นด้านหน้ารถนะครับ วิธีประกอบก็คือแค่กดลงไปตรงๆ เพราะว่ามันเหมือนกับมีรูให้ แล้วก็มันมีเขี้ยวให้แล้วเราก็แค่เอาเขี้ยวกดลงไปตรงรูนะครับ ก็เสร็จอันนี้จะเป็นชิ้นส่วนที่เป็นฝาครอบเครื่องยนต์นะครับคือระวังนะครับตอนประกอบเนี่ยไอ้ตรงกระจกด้านหน้าตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดคุณเอาเล็บแงะกระจกเนี่ยมันหลุดออกมาด้วยเนาะอย่างต่อไปนะครับไอ้กันชนหลังก่อน เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ชุดจัดระเบียบทางลมด้านหลังนะครับ ทีนี้ก็จะพอดีเป๊ะเลย อย่างต่อไปก็จะเป็น ใส่ล้อก่อนล้อสีทอง จัดให้แบบแจ่มๆไปเลยนะนี่ทีนี้เราก็ใส่ล้อเสร็จแล้วนะครับ อ่ะต่อไปใส่สปอยเลอร์ อ่ะ เสร็จรีวิวก่อนเห็นไหมเนี่ย เนี่ย มีล้อสีทองนะครับมีสปอยเลอร์ ด้านหลังมี part ด้านหลังแล้วก็มีไอตัวจัดระเบียบทางลมด้านหลังนะครับ แล้วก็ นี่เนาะล้อสีทอง เป็นไงรถใหม่ของผมเท่ปะล่ะมันสวยมากเลยนะครับคืออย่างที่ผมบอกไปว่าปกติแล้ว Model ที่ผมซื้อเนี่ยจะเป็น Model ที่ซื้อมาแล้วก็ตั้งโชว์ไม่ว่าจะเป็น Hot Wheels ก็ดีไม่ว่าจะเป็นตัว Nismo ก็ดีหรือจะเป็นตัว Nissan ก็ดีหรือจะเป็นตัว Honda ที่ผมไปซื้อจากญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น Model ที่ซื้อเสร็จปุ๊บแกะกล่องเสร็จปุ๊บก็คือเสร็จแล้วคุณจะวางโชว์หรือคุณจะไปเล่นเนี่ยก็คือจบเลยก็คือเสร็จเลยต้องบอกก่อนว่าตอนแรกผมสั่งมา2คันนะครับแต่ว่าไอ้ร้านที่ผมสั่งคันนี้มาก่อนเนี่ยมันดันมีแค่สีแดงคือถ้าเกิดว่าคุณดูด้านหลังเนี่ยมันจะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองนะครับผมเนี่ยอยากได้สีแดงกับสีเหลืองเพราะว่าเราจะมาผมจะเอามาซื้อมาเล่นกับหลานชายของผมนะฮะหมายถึงว่าผมสั่งสีแดงแล้วก็ผมมาหาสีเหลืองอีกร้านหนึ่งซึ่งอีกร้านหนึ่งอ่ะมันส่งช้ากว่าคือทั้ง2ชิ้นทั้ง2คันเนี้ยส่งมาจากจีนนะครับผมซื้อมาจาก Shopee งั้นก็คงจะรีวิวได้เท่านี้นะครับสีเหลืองมาก็คงไม่ได้รีวิวแล้วเพราะว่าเหมือนกันทุกอย่างแค่เปลี่ยนสีสำหรับใครที่ชอบก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะถ้าเกิดใครอยากไปตามดูหรืออยากได้เพิ่มเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วเดี๋ยวผมถ้าเกิดว่าคนสนใจเยอะเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะต้องบอกก่อนว่าร้านนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของช่องเรานะเพราะฉะนั้นผมไม่จำเป็นต้องแปะลิงก์ให้เขาโอเคแล้วเจอกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า